นี่แหละธาตุรู้ มีสติ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าสติคืออะไร ไม่ใช่เรามีสติ ถ้าไม่รู้ก็เรามีสติอีกแล้ว ทั้งหมดเนี่ยค่ะ กว่าจะค่อยๆรู้ความจริงว่าเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น เริ่มรู้ขณะที่หลงลืมสติ ต่างกับที่สติเกิด ต่างกับที่สติเกิด ถ้าเราจำเรื่องอื่นนะคะ วางของไว้ที่ไหน อย่างเนี้ยก็ไม่ใช่สติ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกับการเข้าใจความจริงที่มั่นคงของสิ่งที่มีแต่ละหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องอาศัยความละเอียดจริงๆที่จะรู้ความต่างกันได้นะ ซึ่งต้องอาศัยความละเอียดจริงๆที่จะรู้ความต่างกันได้ เพราะสภาพธรรมะเนี่ยคล้ายกันมากแต่ไม่ใช่อย่างเดียวกัน เช่นวิตกกะ ภาษาบาลีนะคะ หมายความถึงการตรึกการจดในอารมณ์คือสิ่งที่จิตรู้ เพราะจิตเป็นสภาพรู้ก็ต้องมีอารมณ์ที่จิตรู้ เพราะฉะนั้นจิตจะรู้อะไรเนี่ยต้องแล้วแต่วิตกกะเจตสิก
ก็กราบเรียนท่านอาจารย์ว่าการน้อมคืออย่างไร และน้อมอะไรมาครับท่านอาจารย์
ค่ะ เห็นอยู่ไหน
เห็นอยู่อยู่อยู่ตรงเห็นเลยครับท่านอาจารย์ครับ
นี่ค่ะน้อมละ ถ้าไม่ถามคำนี้จะน้อมเข้ามาในตนไหม ข้ามไม่ได้เลยค่ะละเอียดมาก แค่คำถามคำเดียวเนี่ย ถ้าคิดเพียงจะตอบ ไม่ใช่น้อมเข้ามาในตนละ เพราะกำลังคิดที่จะตอบ แต่ถ้าถามจริงๆนะ ให้คิดจริงๆว่าเห็นอยู่ไหน เริ่มคิดละ เห็นอยู่ไหน ไม่พ้นจากตน น้อมเข้ามาที่นี่ ที่เห็น เพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบว่าเห็นอยู่ที่เห็น เพราะถ้าไม่อยู่ที่เห็นจะเข้าใจเห็นไม่ได้ และนั่นคือสติสัมปชัญญะ
จากข้อความที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวนะครับอาจารย์ณภัทรครับ ประโยชน์จริงๆนี่ครับชาวพุทธควรจะได้ตระหนักจริงๆใช่ไหมครับว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์โลก พระมหากรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์โลกของพระองค์ก็คือทรงแสดงพระธรรม นานถึง สี่สิบห้า พรรษานะครับอาจารย์ณภัทรครับ ข้อความได้ฟังอย่างนี้ซ้ำๆนะครับ จะเป็นเครื่องเตือนอย่างไรครับอาจารย์ณภัทรครับ
ไป ดังนั้นนี่ครับการฟังพระธรรมจึงมีประโยชน์ เพราะเหตุว่าถ้าไม่ฟังทุกท่านก็ไม่มีปัจจัยที่จะคิดถึงสิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏในขณะนี้ได้เลย ก็กราบท่านอาจารย์ครับว่าได้ฟังเรื่องเห็นเนี่ยครับ เห็นก็มีเห็นอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันแต่ว่าเห็นก็ยังไม่ได้ปรากฏ ตามความเป็นจริงอย่างที่ได้ฟัง แม้จะได้ฟังว่าเห็นเป็นธาตุรู้เป็นสภาพรู้ แต่เมื่อเห็นเนี่ยครับเกิดขึ้นก็ต้องมีสิ่งที่ถูกรู้ดังนั้นผู้ที่จะอบรมเจริญปัญญาค่อยๆเข้าใจความจริงของเห็นเนี่ยครับที่จะ ปรากฏดีเนี่ยครับท่านอาจารย์ก็ต้องรู้ลักษณะของ สิ่งที่ปรากฏกับสภาพที่เป็น ธาตุรู้ที่เรียกว่าเห็น ก็จะขอความละเอียดของท่านอาจารย์ด้วยครับ
ค่ะ คุณวิชัยคิดอะไรคะ
กำลังคิด ธรรมคุณบทหนึ่งครับท่านอาจารย์ ก็คือ โอปนยิโกครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เมื่อเช้าคิดหรือเปล่า
ไม่ได้คิดครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ คิดเรื่องอื่นใช่ไหมคะ
คิดเรื่องอื่นครับท่านอาจารย์
มากเลย
มากครับ
ค่ะ แค่คำเดียวโอปนยิโกก็ไม่ได้คิด
ครับผม
ใช่ไหมคะ เพราะเหตุว่าทุกคนจะคิดตามการสะสม ตามที่จำ ตามที่คิดว่าเรื่องนั้นสำคัญ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะ ใครคิดว่าเห็นไม่ใช่เรา กำลังเห็นเดี๋ยวนี้แหละ ก็เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นเราฟังเรื่องอื่นมาเท่าไหร่ในสังสารวัฏ จำแต่สิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่ได้รู้ความจริงเลยมานานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็มีปัจจัยที่จะทำให้ทั้งวันก็คิดแต่เรื่องอื่น จนกว่าเมื่อไหร่นะคะ ที่เราจะเริ่มสนทนาธรรม หรือว่าอ่านหนังสือธรรมะหรือฟัง นั่นขณะนั้นเท่านั้น จากนั้นก็คิดเรื่องอื่นอีกแล้ว มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบได้นะคะ ความจริงที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ไม่เคยรู้มานานมาก ก็ไม่มีปัจจัยพอที่จะทำให้คิดถึงบ่อยๆ จนกว่า เห็นไหมคะ เมื่อมีเหตุมีปัจจัยพอสมควร มีสติ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าสติคืออะไร ไม่ใช่เรามีสติ ถ้าไม่รู้ก็เรามีสติอีกแล้ว ทั้งหมดเนี่ยค่ะ กว่าจะค่อยๆรู้ความจริงว่าเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น เริ่มรู้ขณะที่หลงลืมสติ ต่างกับที่สติเกิด ถ้าเราจำเรื่องอื่นนะคะ วางของไว้ที่ไหน อย่างเนี้ยก็ไม่ใช่สติ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าสติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เหมือนกับการเข้าใจความจริงที่มั่นคงของสิ่งที่มีแต่ละหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องอาศัยความละเอียดจริงๆที่จะรู้ความต่างกันได้ เพราะสภาพธรรมะเนี่ยคล้ายกันมาก แต่ไม่ใช่อย่างเดียวกัน เช่นวิตกกะ ภาษาบาลีนะคะ หมายความถึงการตรึกการจดในอารมณ์คือสิ่งที่จิตรู้ เพราะจิตเป็นสภาพรู้ก็ต้องมีอารมณ์ที่จิตรู้ เพราะฉะนั้นจิตจะรู้อะไรเนี่ยต้องแล้วแต่วิตกกะเจตสิก ถ้าไม่ใช่จิตเพียงสิบดวงนะคะ จิตอื่นนอกจากนั้นมีวิตกะเจตสิกซึ่งไม่ใช่เราค่ะ จำอะไรไว้เยอะแยะก็คิดถึงสิ่งนั้นแหละที่เราใช้คำว่าคิดธาตุรู้ทางใจแต่ต้องมีวิตกะเจตสิกให้คิดเรื่องนั้น นี่ค่ะเป็นสิ่งซึ่งเป็นชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ฟังเลยนะคะฟังจำอะไรไว้เยอะแยะก็คิดถึงสิ่งนั้นแหละที่เราใช้คำว่าคิดธาตุรู้ทางใจแต่ต้องมีวิตกะเจตสิกให้คิดเรื่องนั้น นี่ค่ะเป็นสิ่งซึ่งเป็นชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ฟังเลยนะคะฟังนิดๆหน่อยๆไม่มีทางที่จะละความเป็นตัวตนหรือความเป็นเราแต่ยิ่งฟังยิ่งรู้ว่าพระปัญญาคุณที่ได้ตรัสรู้และทรงพระมหากรุณาให้เราได้เข้าใจนะคะ ละเอียดอย่างยิ่งพระสภาพธรรมะทั้งหมดละเอียดอย่างยิ่งที่ประมาทไม่ได้เลยกว่าจะค่อยๆเข้าใจในความต่าง จนกระทั่งสามารถที่จะรู้ตรงเฉพาะสิ่งที่ได้เข้าใจแล้วแต่ละหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะวันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดถึงอะไรมากก็ตามเหตุตามปัจจัย ฟังแล้ววันนี้ จะเป็นปัจจัยให้ตอนเย็นๆคิดถึงบ้างไหม หรือว่าเหมือนเดิมคือคิดเรื่องอื่นเหมือนเดิมเพราะว่าการฟังเรื่องนี้น้อยมาก แต่ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เมื่อมีความจำที่มั่นคง ในความเข้าใจ ที่ได้เข้าใจแล้ว นั่นจึงจะเป็นเหตุให้เกิดสติ สภาพที่ระลึกที่เป็นกุศล ที่จะเกิดขึ้นตามลำดับตามลำดับคือยังไม่ตรงลักษณะ ก็ได้แต่เริ่มเอ๊ะวันนี้เห็นไม่ใช่เราเพียงเท่านี้ หรือว่าแข็งกำลังปรากฏก็นึกขึ้นได้นี่แหละเป็นสิ่งที่ปัญญาจะต้องประจักษ์แจ้ง เริ่ม น้อมเข้ามาในตน โดยไม่ใช่คำพูดนะคะแต่เป็นการที่มีความเข้าใจว่าธรรมะคือสิ่งที่มีตลอดวันและก็ใกล้ที่สุดคือที่ตัวไม่ว่าอะไรทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วแต่ปัจจัยสัญญาความจำในความที่เข้าใจธรรมะจะมั่นคงระดับไหน และ จะคิดถึงอะไรเนี่ยใครจะรู้ อะไรจะได้ ได้ยินอะไรตอนเย็นยังไม่รู้เลย แม้แต่ขณะต่อไปใครจะได้ยินอะไรก็ไม่มีใครรู้ ไม่รู้อย่างนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าการคิดจะคิดถึงอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำไว้มั่นคง ก็คิดถึงบ่อยๆบ่อยๆคือ เรื่องของเราใช่ไหม ไม่พ้นความเป็นเราได้เลย จนกว่าจะค่อยๆรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตรงและมีความใส่ใจมีการเริ่มเข้าใจในภาวะที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมีลักษณะอย่างนั้นเท่านั้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละน้อยค่ะ กว่าจะถึงความเข้าใจขึ้นตามลำดับขั้นที่ได้ฟัง ต้องเป็นปริยัติ เมื่อมีความมั่นคงนะคะ มั่นคงนี่ แล้วแต่ปัจจัย เพราะว่าคิดแล้วเลอะเทอะเขามีใช่ไหมคะ ค่ะ อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้เข้าใจได้ แต่ขณะใดที่ไตร่ตรอง เห็นไหมคะ ฟังเดี๋ยวนี้ แล้วก็เกิดคิดถึงสิ่งที่ได้ฟัง แล้วก็ไตร่ตรอง ไตร่ตรองที่นั่นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็กำลังไตร่ตรอง แต่ไม่มีใครรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแสดงความละเอียดยิ่งของหนึ่งขณะจิต เราได้ยินแต่คำ และเราก็พูดตาม และเราก็คิดว่าเราเข้าใจ โยนิโสมนสิการะ คิดให้ถูก คิดให้ละเอียด คิดให้รอบคอบ จึงจะเข้าใจธรรมะได้ นั่นคือเดี๋ยวนี้ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าความหมายคือเดี๋ยวนี้ที่ได้ฟัง กำลังฟังนี่แหละ ไม่ใช่เราที่ไตร่ตรอง ทั้งหมดเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ โดยเราไม่รู้เลยว่าขณะนั้นเป็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจักขุวิญญาณจิตเห็น ไม่ว่าจะเป็นวิตกะเจตสิก เวทนาเจตสิก สัญญาเจตสิก ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยสักขณะเดียว อยู่ตรงนี้แหละ ที่น้อมเข้ามาตรงที่ที่เป็นขณะนั้นตรงนั้น เห็นขณะนี้ ได้ยินขณะนี้ ไม่ไกลเลยค่ะ ถ้าเห็นอยู่ไกลๆนี่จะเห็นไหม เห็นไปอยู่โน่น ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แต่เห็นต้องอยู่นี่ตรงนี้ที่เกิด เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยต้องรู้ความลึกซึ้งอย่างยิ่งนะคะ จึงจะละความหวัง
กราบท่านอาจารย์ครับ ก็ลองพิจารณาอยู่ในเรื่องของธรรมคุณบทหนึ่งที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงครับ ก็คือโอปนยิโกน้อมเข้ามาในตน ซึ่งก็ต้องอาศัยคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่จะเป็นเหตุ เป็นการน้อมมาครับท่านอาจารย์ ก็กราบเรียนท่านอาจารย์ว่าการน้อมคืออย่างไร และน้อมอะไรมาครับท่านอาจารย์
ค่ะ เห็นอยู่ไหน
เห็นอยู่ อยู่ อยู่ตรงเห็นเลยครับท่านอาจารย์ครับ
นี่ค่ะน้อมละ ถ้าไม่ถามคำนี้จะน้อมเข้ามาในตนไหม เห็นอยู่ไหน
ก่อนอื่นไม่ได้คิดถึงครับท่านอาจารย์
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจต้องตามลำดับจริงๆ ข้ามไม่ได้เลยค่ะละเอียดมาก แค่คำถามคำเดียวเนี่ยถ้าคิดเพียงจะตอบ ไม่ใช่น้อมเข้ามาในตนละ เพราะกำลังคิดที่จะตอบ แต่ถ้าถามจริงๆนะ ให้คิดจริงๆว่าเห็นอยู่ไหน เริ่มคิดละ เห็นอยู่ไหน ไม่พ้นจากตน น้อมเข้ามาที่นี่ที่เห็น เพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบว่าเห็นอยู่ที่เห็น เพราะถ้าไม่อยู่ที่เห็นจะเข้าใจเห็นไม่ได้ และนั่นคือสติสัมปชัญญะ ตรงสภาพธรรมะที่กำลังมีขณะนั้น ถ้าไม่ตรงก็ไม่รู้ลักษณะที่แท้จริง เพราะฉะนั้นทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ประโยชน์ก็คือว่าเมื่อไตร่ตรองแล้วเข้าใจถูกมั่นคงขึ้น ไม่ไปคิดถึงเรื่องอื่นเลย พอถามว่าเห็นอยู่ไหน ก็กำลังเห็นตรงนี้ไง ตรงที่เห็นนี่แหละ
อย่างคำถามที่ท่านอาจารย์ได้ถามนะครับว่าเห็นอยู่ไหนนี่ครับ คิดอย่างไรใช่ไหมครับ คิดอย่างไรว่าเห็นอยู่ไหน บางท่านก็นึกถึงตำราเลยใช่ไหมครับ ก็หลายท่านอาจจะคิดเหมือนอย่างที่อาจารย์ธีรพันธ์ได้กล่าวตอบท่านอาจารย์ใช่ไหมครับว่าเห็นก็เกิดที่ตาหรือว่าเกิดที่จักขุประสาทะอันนั้นก็เป็นความจริงนะครับ แต่ว่าที่จะ ถึงตัวจริงของธรรมะนี่ครับคืออย่างไรนี่ครับท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวใน ความเป็นจริงของธรรมะที่ชัดเจนอย่างยิ่งในคำ ภาษาไทยนะครับ เห็นก็อยู่ที่ ตรงเห็นนั่นแหละ คืออยู่ที่เห็น ไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยใช่ไหมครับ นี่คือคำที่ทำให้เกิดการไตร่ตรองพิจารณาในความเป็นจริง เพราะฉะนั้นนะครับคำที่ได้ยินได้ฟังนะครับ จึงเป็นคำจริง โดยตลอดเลยนะครับ ที่จะเกื้อกูลให้ได้เข้าใจ ในความเป็นจริงของธรรมะที่ไม่ใช่เรา เพราะว่าเห็นก็เป็นเห็นใช่ไหมครับ เป็นธรรมะอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่เรา ก็ได้ยินได้ฟังอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ได้ สะสมความเข้าใจนะครับ ทีละเล็กทีละน้อย
คือค่อยๆไปตามลำดับ แต่ต้องพิจารณาละเอียดขึ้นนะคะ ถ้าตอบว่า เห็นอยู่ที่ตา ใช่ไหมคะ ถูกหรือ เห็นไหมคะ แค่นี้ถูกหรือ เพราะเหตุว่า เห็นเกิดที่ตา แต่เห็นไม่ใช่ตา เพราะฉะนั้นถ้ารู้ลักษณะของตาไม่รู้ลักษณะของเห็น แต่ถึงกระนั้นก็ไม่รู้ลักษณะของทั้งสองอย่าง เพียงแต่รู้แน่นอนว่าเห็นไม่ได้อยู่ที่อื่น แต่เห็นเกิดที่ตา แต่ขณะที่คิดนั้นไม่ใช่รู้ภาวะของเห็น เพราะเห็นที่จะรู้ได้ว่าเป็นเห็นต้องอยู่ที่เห็น เนี่ยค่ะ ความละเอียดของธรรมะต้องค่อยๆลึกซึ้งขึ้นนะคะ ฟังเข้าใจ เห็นต้องเกิดที่ตา แน่นอน แต่ถ้าคิดอย่างนั้นขณะนั้นไม่ใช่อยู่ที่เห็น เพราะไปคิดถึงตา แล้วเมื่อไหร่จะรู้ภาวะเห็น ซึ่งเวลาที่เห็นปรากฏไม่มีตา ที่จะปรากฏ เพราะถ้าตาปรากฏ ไม่ใช่รู้ที่เห็น เนี่ยค่ะ ธรรมะต้องเป็นเรื่องที่ ถ้าปัญญาใช้คำว่าเล็กน้อยตื้นๆ ไม่ถึงค่ะ ต้องลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีก
ท่านอาจารย์ครับก็แสดงว่าขณะที่ท่านอาจารย์ถามว่าเห็นอยู่ที่ไหนเนี่ย นะครับตอบว่าอยู่ที่เกิดที่จักขุปสาทะขณะนั้นก็เป็นคิด แต่ไม่ใช่เห็น
แต่แต่คำพูดผิดกันแล้วใช่ไหมคะ เกิดที่นั่น แต่ไม่ได้ตรงเห็น ถ้าตรงเห็นจะตรงเห็นที่อื่นไม่ได้ นอกจากตรงเห็น จึงจะเริ่มรู้จักเห็น
ครับ
นั่นคือสติสัมปชัญญะ
ตรงเห็น
ค่ะ กว่าจะตรงได้ คิดดู ใช่ไหมคะ
ครับ
จึงเป็น ปฏิปติ ถึงเฉพาะตรงนั้น ถ้าถึงเฉพาะตรงนั้นนะ โลกจึง จึงจะปรากฏว่าไม่มีเหลือเลย เป็นหนึ่งเท่านั้นที่ปรากฏ จึงชื่อว่าปรากฏดี และต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องด้วย เพราะว่าบางที ไม่มีอะไรปรากฏ เอ๊ะ อะไรสงสัย แต่ความจริง จิตมีนะคะ ธาตุรู้มีขณะนั้น แต่ความไม่รู้ก็ไม่รู้ว่านั่นคือธรรมะอย่างหนึ่งที่กำลังรู้ว่าอะไรหรือไม่มีอะไร
ก็ ยังปรากฏไม่ดีครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเรื่องละค่ะ ละความไม่รู้ ไตร่ตรอง ไม่ใช่เราที่คิดไตร่ตรอง ทุกอย่างทรงแสดงไว้หมดว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง ซึ่งเมื่อฟังเข้าใจแล้วนะคะ เริ่มคิดถึงละ ใช่ไหมคะ แต่จะบ่อยไหม มากไหม ละเอียดไหม นั่นคือความหมายของการ พิจารณาไตร่ตรอง ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดปัญญา เพราะกำลังพิจารณาเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง และปัญญาที่เข้าใจเป็นธรรมะอีกอย่างหนึ่ง มนสิการะเจตสิก ไม่ใช่ปัญญาเจตสิก แต่ถ้าไม่มีมนสิการะเจตสิก ปัญญาเจตสิกก็เกิดไม่ได้ ฟังเฉยๆอย่างเนี้ยไหนล่ะ ปัญญาเข้าใจอะไรล่ะ แม้แต่ว่าเห็นอยู่ไหน แค่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ยินอยู่ไหน เห็นไหมคะ ถ้ายังคิดถึงหู ไม่ใช่รู้ตรงได้ยิน แต่เห็นเกิดที่ตา ได้ยินเกิดที่หูแน่นอน ไม่ได้เกิดที่หัตถยวัตถุอย่างรูปอื่น อย่างสภาพธรรมะอื่น
ครับ กราบท่านอาจารย์ครับแต่เห็นก็แสนสั้นมากเลยครับท่านอาจารย์ครับ
จึงมีคำว่านามรูปะปริเฉทญาณะนะ ไม่ใช่ไม่รู้อะไรหรือไม่ใช่ขั้นปริยัติ ไม่ใช่ขั้นปฏิบัติ แต่อีกขั้นหนึ่ง ปฏิเวทะ วิปัสสนาญาณะ เห็นแจ้ง แจ้งคือปัญญาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่จิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์ เห็นไหมคะ ความหมายก็ต่างกันไปแล้ว เพราะว่าจิตไม่ใช่ปัญญา และปัญญาก็ไม่ใช่จิต ปัญญาไม่ได้รู้แจ้งอารมณ์ แต่เข้าใจอารมณ์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ไม่รู้อะไรหรือไม่ใช่ขั้นปริยัติ ไม่ใช่ขั้นปฏิบัติ แต่อีกขั้นหนึ่ง ปฏิเวทะ วิปัสสนาญาณะ เห็นแจ้ง แจ้งคือปัญญาด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่จิตเป็นสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์ เห็นไหมคะ ความหมายก็ต่างกันไปแล้ว เพราะว่าจิตไม่ใช่ปัญญา และปัญญาก็ไม่ใช่จิต ปัญญาไม่ได้รู้แจ้งอารมณ์ แต่เข้าใจอารมณ์ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นปริยัติคืออะไร ศึกษาธรรมะคืออะไร ฟังธรรมะเพื่ออะไร เห็นไหมคะ ต้องตรง จึงจะเป็นการสะสมที่เป็นบารมี ที่เพียงปรากฏก็รู้เลย เพราะกว่าจะรู้ได้อย่างนั้นนานเท่าไหร่ และเมื่อรู้แล้ว เปลี่ยนไม่ได้ ไม่ว่าที่ไหนขณะไหน สภาพธรรมะก็ต้องเป็นอย่างนั้น
กราบท่านอาจารย์สุจินต์ที่เคารพค่ะ และกราบอาจารย์วิทยากรทุกท่านค่ะ ท่านอาจารย์คะ เมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์กล่าวว่าเห็นความลึกซึ้งของสภาพธรรมะถึงจะละการติดข้องได้ คราวนี้สภาพธรรมะขณะนี้ลึกซึ้งเนื่องจากยังไม่เห็นความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่ถ้าเมื่อใดปัญญาเห็นความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จึงจะละโลภะได้ใช่ไหมคะท่านอาจารย์คะ
ตามลำดับขั้นของปัญญาค่ะ แล้วยังปัญญาของใครอีก พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ก็ล้วนประจักษ์แจ้งอริยสัจจะทั้งนั้น แต่ตามขั้นของปัญญา
อย่างนั้นก็ต้องเป็นขั้นตามลำดับขั้นแต่สูงสุดก็คือที่จะรับละโลภะได้หมดสิ้นเลยนี่คือพระอรหันต์จริงๆอะค่ะ
ค่ะ ไม่มีกิเลสใดๆเหลือเลย คิดถึงคำนี้สิคะ
ค่ะอาจารย์
ไม่ง่าย แต่เป็นไปได้ เมื่อมีความเข้าใจเพิ่มขึ้น
กราบขอบพระคุณค่ะ
ภูเขาสูงใหญ่ อย่างที่เคยพูดนะคะ จะขุดทิ้งทำไงใช้มือเลยค่ะ <laughs> เล็บ เลยค่ะ ขี้ฝุ่น ของเล็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเป็นเรื่องละเมื่อรู้ความลึกซึ้งไม่รีบร้อนเพราะรีบร้อนไปไหนไปผิดไปไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกว่าจะเข้าใจคำของพระองค์ ยิ่งเข้าใจยิ่งเห็นความลึกซึ้ง จึงละได้ ถ้าไม่ประจักษ์แจ้งถึงความลึกซึ้งที่พระองค์ทรงประจักษ์แจ้ง ทรงแสดงหนทางไม่มีทางเลยค่ะ รู้ไหมคะ ว่ากำลังฟังเนี่ยความเข้าใจทีละหนึ่งนั่นแหละคือมรรคมีองค์แปด เป็นหนทางที่ค่อยๆกระเถิบไป จะก้าวก็ไม่ไหวใหญ่ไปนะคะต้องทีละน้อยทีละน้อยคืบคลานไป กว่าจะถึงยอดเขาสูงสุด
ขอเชิญคุณอรวรรณครับ
กราบเท้าท่านอาจารย์สุจินต์ด้วยความเคารพยิ่ง กราบเรียนท่านอาจารย์ไว้ก่อนแล้วก็ ท่านผู้ร่วมสนทนาธรรมทุกท่าน ท่านอาจารย์คะก็เวลาเหลือน้อย ที่ท่านอาจารย์กล่าวว่า เห็นอยู่ที่เห็น อันนี้ก็ความเข้าใจเนี่ยนะก็คิดว่า จะต้องเป็นปัญญาขั้นที่รู้ตรงลักษณะ แต่ในเมื่อปัญญาขั้นนั้นยังไม่เกิดเนี่ย ประเด็นที่จะถามก็คือว่า เป็นยังไงที่เป็นเห็นอยู่ตรงที่เห็นเนี่ย โดยเป็นขั้นปริยัตินะคะอาจารย์
ขั้นปริยัติคือเข้าใจถูกต้องนะคะ ว่าเห็นอยู่ที่ไหน เข้าใจถูกต้องแต่ยังไม่ถึง ขณะนั้น
คือหมายความว่าฟังแล้วก็น้อมเข้าใจตาม
แน่นอนค่ะไม่อย่างนั้นไม่เจอ มีเห็นแน่ๆ
โดยที่การน้อมเนี่ยก็อย่างถ้าเข้าใจว่าเป็นอนัตตาก็คือความเข้าใจเขาปรุงแต่ง
ค่ะ ขณะที่กำลังค่อยๆคือน้อมไปน้อมไปไม่ใช่ต้องไปน้อมอีกไม่ต้องไปทำน้อมอีก เข้าใจเมื่อไหร่ก็น้อมไป นิดหนึ่งนิดหนึ่งใกล้เข้ามา ที่เห็นเป็นเห็น
ณขณะฟังเข้าใจนั้นนั่นเองเดี๋ยวนี้เอง
ค่ะ ค่อยๆน้อมเข้ามา เวลานี้มีแน่ค่ะเห็น แต่จะน้อมไหมอะไรน้อมไม่ใช่เราแต่ความเข้าใจความจริง ค่อยๆรู้ว่าเห็นตรงไหนจึงจะไม่ใส่ใจในสิ่งที่เห็น ในสิ่งที่ถูกเห็น
กราบเรียนท่านอาจารย์ก็อันนี้ก็เป็น ปัญญาที่เกิดจากฟังแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆเท่านั้นจริงๆ
ถึงต้องเป็นปริยัติไงคะ ถ้ายังไม่รู้ตรงนี้จะชื่อว่ารอบรู้ไหม
ถ้าไม่รู้ก็ไม่ชื่อว่ารอบรู้
ค่ะ สติปัฏฐานก็เกิดไม่ได้ สติสัมปชัญญะก็เกิดไม่ได้
กราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนาค่ะ
ทุกคนไปแน่ช้าหรือเร็ว เวลาที่ยังไม่ไปยังเหลืออยู่ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ หรือว่าติดข้องไปสนุกสนานเพลิดเพลินไปแล้วก็หมดไร้สาระไม่มีอะไรที่เป็นสาระทับถมมากขึ้นทุกชาติ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้สิ่งที่มีจริงทุกขณะตามความเป็นจริงและยังสามารถที่จะแสดงความจริงนั้นให้คนอื่นได้ไตร่ตรองพิจารณาได้เข้าใจด้วย เว้นจากพระองค์ใครสามารถที่จะทำให้ความเข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็คือว่า ทั้งชีวิตที่มีในความเป็นบุคคลนี้เป็นบุคคลนี้ประเภทไหนขอย้ำประโยคสุดท้ายนะครับ ทั้งชีวิตที่มีในความเป็นบุคคลนี้เป็นบุคคลนี้ประเภทไหนครับก็กราบเท้าท่านอาจารย์นะครับก็ขอเชิญคุณปารณีครับ